สวัสดีครับทุกท่านนะฮะเดี๋ยวใน episode นี้นะครับ เราจะมาพูดถึงเรื่องของ deque นะหรือ deque นะครับ จริงๆแล้วเราน่าจะพูดถึงเรื่องของ deque หรือ deque ก่อนเพราะว่ามันเป็นเชิงเส้นเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมลบอันนี้ออกไปก่อน อันนี้เราพูดถึงเรื่อง set ใช่ไหม set set ก็ ก็ต้องบอกว่ามันก็มีตัวอย่างมาเราจะไม่ทำตัวอย่างให้ดูนะ เพราะว่าที่เราไม่ทำให้ดูไม่ใช่เพราะว่าอะไรหรอก เพราะเราบางทีคิดมุกไม่ออก <laughs> แต่ว่าให้ท่านลองไปดูว่ามันทำงานอย่างนี้นะ แล้วท่านก็เอาไปไปอ่าเอาไปประยุกต์ใช้เอง มันมี set กับ map ใช่ไหม map map นี่เป็น binary tree ที่มี key กับ value ซึ่งมันก็เดี๋ยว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 หาโอกาสสักนิดนึง แต่ว่าเรื่องที่เราข้ามมาก็คือเรื่องของ deque หรือ deque deque นะครับ หรือ deque นะเขาอ่านว่านะเขาผมเห็นบางคนอ่านว่า deck deck อ่ะโอเคก็ deck deck ก็ deck นะก็น่ารักดี Q มันคือ Q ลักษณะของ Q ก็คือเข้าก่อนออกก่อนนึกออกไหมฮะ สมมุติถ้าเกิดมีอะไรมาตึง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 ทบกันไป ไอ้ตัวที่จะออกก่อนก็คือตัวที่อยู่ล่างอยู่อยู่อยู่ล่างสุดก็คือตัวที่เข้าไปก่อนนี่เองปึ๊กออกไปก่อน ถ้าท่านนึกอะไรไม่ออกท่านนึกถึงนึกถึงไอ้นี่อ่ะไพ่อะนะเวลาจับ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 พอเสร็จปุ๊บก็วาง ไม่ดิ อ๋อผมเห็นไพ่ในหนังโจซิงฉือ ว่าเวลามันเอาออกมันเอาเอาจากข้างล่างออกแล้วก็แจกให้กับเซียนแต่ละคนไงอย่างนี้อ่าอ๋อมันเอาข้างล่างออกเพราะนั้นอันที่อยู่ข้างล่างอุ้ยอันนี้ตัวอย่างนี้ก็อ่อนไป แต่อ่าเดี๋ยวเอาไปเป็นตัวอย่างได้อ่ะเดี๋ยวมาดูกันก่อน ให้เข้าใจว่า deque หรือ deque เนี่ยมันเป็นข้อมูลมันเก็บการเขียนข้อมูลแบบเป็นสายเหมือน array แต่เวลาจะเอาออกเนี่ย คือเดี๋ยวผมให้ดูก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวท่านจะได้เข้าใจอ่า int เล่นง่ายๆเลยครับเนี่ย q นะตั้งชื่อว่า q q dot ดูสิครับ มันใช้คำสั่งอะไรในการ add ข้อมูลลงไป เห็นไหมเอ่ย push back กับ push front เวลาเอาออกก็คือ pop back กับ pop front เวลา pop มันเป็นไง มัน pop pop นี่คือมันเอาออกไปเลย แต่ว่ามันไม่ได้คืนค่าออกมา ปกติผมเคยคิดว่าเอ๊ะ pop น่าจะคืนค่าออกมา แต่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 ก็คงจะเป็นอันนี้อ่ะ push back นะครับ เก้า เดี๋ยวเรามาดูกันว่าหัว สอง โอ้ขอโทษครับทุกท่านครับ เอา วันนี้วิ่งวันนี้วิ่งงานเยอะมาก วิ่งอะไรรู้ไหมฮะวิ่งหาอะแดปเตอร์อะแดปเตอร์เครื่องนี้เครื่องที่ผมอัดอยู่เนี่ย สิบแอมป์ สิบเก้าจุดห้า โวลต์ สิบแอมป์โอ้โห ต้องสั่งมาให้ Grab มาส่งให้ For auto x วิ่งไปในคิว เขียนโปรแกรมแบบตัวเดียวๆอยู่แล้ว อ่ะโอเค printf cout ก็ได้ x เป็นบล็อกดีกว่า อ่ะแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมจะลองปริ้นออกมาดูอ่าไม่มีไม่ได้ไอ้นี่ไป ไม่ได้ทำมาเลย อ๋อตัดออกไปด้วยอ่ะโอเคดูนะครับผม add ตัวเลขไปเก้า สอง สาม สี่ ห้า เจ็ดแล้วก็ห้าอ่าลองรันดูนะว่า ตัวที่ add เข้าไปผมไป push back เออผมจะเป็น push back อ่ะมันจะเป็นยังไงครับ เก้า อ่าเดี๋ยวนะ เก้า สอง สาม สี่ ห้า เจ็ดอ่ะเจ็ดกับห้า นะครับการเข้าถึงอ่า access ตัวแต่ละตัวนั้น ถ้าเรา cout ตัวที่ q ตัวที่ศูนย์ลองดูซิมันจะได้อะไรออกมาทำไมชอบพิมพ์ผิดจังเลย โอ้ cout หาไม่ได้นะตัวเอง นี่นะ using namespace std อ่ะโอเคมันจะได้ตัดปัญหาไป อ่ะเห็นไหมพอ เอาตัวแรกออกมาก็คือตัวที่ ศูนย์นั่นเองเพราะฉะนั้นเวลามัน add ไปมันจะมันจะเข้าไปอย่างนี้ เพราะฉะนั้นเก้า push back ก็คือ push จากด้านท้ายเข้ามา ฟืบเก้า ฟืบสองฟืบสามสิบสี่ฟืบเจ็ดฟืบห้าอ่าทุกท่านดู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 มือนะสมมติสมมติสมมติอันนี้เป็น อ่า เป็นมือ เก้าเข้ามา push back เก้าฟืบปุ๊บเก้ามันอยู่ตรงนี้ ต่อไป push back สองฟืบสองมาต่อเก้า สามสี่ปื๊ดปื๊ดปื๊ดอ่าโอเคไหมฮะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรา pop pop เราไม่ต้อง pop back เราต้อง pop front ดูนะครับลองดูนะ Pop front เป็น void อืม แปลกใจอยู่ มันจะต้องเหลือแค่ อ่ะเก้าหายเห็นไหมฮะเก้าหาย สามสิบสี่ เจ็ด ห้า ถ้าเกิดป๊อปอีกทีหนึ่ง ก็คืออะไรหาย เห็นไหมหายไปหายไปหมดเลยสอง สาม สี่เหลือเจ็ดกับห้า นะ แล้วไงต่อ อ่ะแล้วมันเป็นคิวยังไง มันเป็นคิวก็ต่อเมื่อ เราดึงป๊อปออกแล้วเอา ค่าล่าสุดที่อยู่ตรงหัวกับท้ายมาใช้ คือมันทำเป็นเรียงๆให้เราอย่างเงี้ยแหละใช่แต่เวลาเราจะใช้งานในความเป็นคิว เราจะต้องเขียนโค้ดเพื่อใช้ในแบบคิว ก็คือ ผมจะต้องยกตัวอย่าง ยกตัวอย่างชัดๆสักอันหนึ่งเดี๋ยวกัน ผมยกตัวอย่างสักอันหนึ่งเดี๋ยวผมขอผมคิดก่อนนะนี่ผมไม่ได้คิดไว้นะเนี่ย อ่าอะไรดีนะอะไรที่ที่มันจะ อ่ะผมยกตัวอย่างอันนี้ แจกไพ่ เวลาเราเอาไพ่ใส่ไว้ในสำรับเนี่ย เราก็จะต้อง แจกทีละใบปึกปึกปึกทำเกมแจกไพ่ นะ เกมป๊อกเด้ง เกมป๊อกเด้งแจกไพ่ นะสมมุติว่ามีไพ่ทั้งหมดห้าสิบสี่ใบ เราเอาห้าสิบสี่ใบเนี่ย ติดต่างนะติดต่างว่าห้าสิบสี่ใบนี้เป็นไพ่ ไพ่มันก็จะมีตั้งแต่เลข เอทอ่ะเอทคือหนึ่งนะเอทคือหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบแล้วก็แจ็คแหม่มคิงแจ็คก็คือสิบเอ็ดแหม่มก็คือสิบสองคิงก็คือสิบสามถูกไหมฮะ แจ็คแหม่มคิงเพราะฉะนั้นจะมีอย่างละสิบสาม จะมีอย่างละสิบสามเนี่ย ทั้งหมดสี่ชุด สี่ สาม สิบสอง สิบสาม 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 สิบสามก็คือเป็นโพดำโพแดงดอกจิกข้าวหลามตัด อ่านึกออกไหมฮะ ทั้งหมดรวมทั้งหมดหนึ่งสำรับห้าสิบสี่ใบไม่รวมโจ๊ก เออนั่นนะแล้วก็พอพอพอเรามีไพ่เนี่ยมันจะสลับกันในในในห้าสิบสี่ใบอยู่ในเด็กอยู่ใน อยู่ในสำรับถูกไหมฮะเพราะนั้นเวลาแจก เราจะแจกออกไปทีละตัว พอแจกหนึ่งตัวปุ๊บตัวตัวต่อไปก็ต้องล่นออกมาพอนึกออกไหมฮะล่นออกมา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 อ่า ก็เป็นเรียงแบบคิวไง ท่านเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้น การที่ คิวอ่ะหรือเด็กเนี่ยมันป๊อปออกได้ มันก็คือ ไพ่ทนโดนดึงออกไปแล้ว ดึงออกไปแล้ว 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 ดึงออกไปแล้วไง นี่คือ pop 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 แต่คราวนี้ และไอ้และไอ้ค่าไพ่เราจะทำยังไง เราก็ต้องเอาตัวที่อยู่ด้านไม่ด้านท้ายสุดก็ด้าน หัวมันออกมาใช้ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นตัวที่ศูนย์จะเป็นตัวที่ถูกดึงออกมาตลอดเวลาเนี่ยนึกออกไหมฮะ เดี๋ยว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 ผมทำโค้ดให้ดูแล้วเดี๋ยวจะน่าจะเข้าใจ คราวนี้เดี๋ยวเราลองทำโค้ดสำหรับไพ่ดูก่อน ไพ่ทุกท่านนะ เดี๋ยว ทุกท่านรู้จักไพ่เนาะ อ่า ไพ่มันจะมี อ่า โพแดง อ่ะโพดำ แหม เขียน โพดำ <laughs> เขียนง่ายๆนะโพดำนะโพดำ โพดำก็มีหนึ่งถึงสิบสาม หนึ่งถึงสิบ บวกแจ็ค แจ็คแหม่มคิง อ่า แบบนี้ แล้วก็โพแดง นะ แล้วก็ ข้าวหลามตัด ดอกจิก อ่า เอาดำแล้วกันนะ เขียนดำง่ายๆ อันนั้นก็เหมือนกัน เพราะนั้นดำแดง ตัดจิกก็จะมีอย่างนี้ ดำแดงข้าวหลามตัดดอกจิก เพราะฉะนั้นหนึ่งถึงสิบใช่ไหมหนึ่ง หนึ่งถึงหนึ่งก็คือ A นะจะประมาณนี้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะสุ่ม สุ่มขึ้นมานะครับ สุ่มขึ้นมา ไม่ใช่สุ่มดิ ไม่ใช่ เราจะเรียงลำดับขึ้นมา A สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ J Q K แต่เรายังไม่แยกว่าดำ โพดำโพแดงดอกจิกข้าวหลามตัด เอาแค่ตัวเลขก่อนนะครับ เล่นแค่ตัวเลข ใส่ลงไปในคิวนะแต่ก่อนอื่น เดี๋ยว ทำไงให้มันเข้าไปในคิวได้ ถ้าเข้าไปในคิว เวลาออกมามันก็ต้องเรียงกัน ถูกไหมอ่า ที่ต่างว่าเรียงแล้วกัน <laughs> เอาแค่นี้ก่อนแล้วกัน คือเวลาคิดแล้วก็อยากคิดให้มันสมบูรณ์แบบไง ว่าไม่ให้มันเรียงกันมา มันไม่ต้องเรียงกันนะ แล้วก็เอาเข้าไปทีละตัวทีละตัว เออนะมันทำยังไงนะ ตอนแรกถ้าสมมติตอนแรกนะ เอาทุกตัวนะ หนึ่ง แจ็คมันต้องเก็บ ถ้างั้น ถ้างั้นอย่างนี้ต้องเก็บเป็น character ต้องเก็บเป็น character array เป็น character แบบนี้ อะไรอย่างนี้นะ ต้อง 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 มันต้องเก็บแบบนี้ ต้องเปลี่ยนจาก int เป็น char แล้วก็เก็บเข้าไป แจ็คแหม่มคิง แจ็คแหม่มคิง อ่า ต้องมีการเปลี่ยนจากนี่เป็น to string เออ โอเค เอ้ย อันนี้น่าสนใจ เดี๋ยว เอาไว้เวลาเราทำเกมดีกว่า <laughs> เวลาทำเกมเสร็จแล้วเรามานั่งคิดกัน อ่ะ เดี๋ยวเราสุ่มเลขก่อน สมมุติสุ่มเลข สุ่มเลขมา เอาเป็นหนึ่งถึงสิบสามแล้วกันนะครับ ง่ายดี หนึ่งถึงสิบสาม ทั้งหมดสี่ชุดนะครับ ใส่ลงไปในเด็ก ถ้าใส่ array ก่อน แล้วพอใส่เข้าไปใน deque ให้มันสลับกัน อ่า ถ้าถ้าถ้าการสลับก็ต้องทำอัลกอริทึมของการสลับกันขึ้นมาก่อน แต่จริงๆ stl มันก็มีการสลับไหม มันไม่ใช่สลับอ่ะ มันก็ต้องเป็นการ sort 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 เป็นการจัดเรียง สลับเหรอ stl contain two methods to be used to shuffle array นี่ไง These are namely shuffle and random shuffle. This method array arrange element the first random ที่อ่ะ มีตัวนี้ฮะ ผมว่าวันนั้นเออมันน่าจะมี จริงๆใช้ โอ้เนี่ยเนี่ยเนี่ยเจอแล้วคือใช้ในการสลับเลขใน array พี่ผมเป็นสมาชิกแล้วขี้เกียจใส่ มันเป็น template ด้วย อู้อ๋อ size of n หา size of ศูนย์อ้าวโอเค ง่ายมาก เดี๋ยวเราเอาฟังก์ชันนี้ไปใช้เลย ไม่ต้องนั่งเขียนเองนะครับ โอเค มา เอาเลข random ลงไปใน array นะครับ ประกาศ array มาหนึ่งตัวก่อน เอาเป็น int a a อีกแล้ว a ห้าสิบสี่ตัวนะจากนั้นเอาเลขนะ เรียงใส่ลงไปเลยฮะหนึ่งถึงสิบสามทั้งหมดสามครั้ง for int i เท่ากับศูนย์ i น้อยกว่าสาม i บวกบวก นี่การวนแต่ละครั้งครับ ในการวนแต่ละครั้งปั๊บเราวนตั้งแต่ int j เท่ากับศูนย์เท่ากับหนึ่งสิ เพราะว่าไพ่ไม่มีไม่มีศูนย์ใช่ไหม i น้อยกว่าสิบ สิบสี่เอามันให้เอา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 แค่สิบสาม j บวกบวก เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่มันวนมา มันก็จะเอา a สิบสาม สิบสาม สาม วนกี่ครั้ง วนสี่ครั้ง วนทั้งหมดสี่ครั้ง แจ็ค แหม่ม คิง อ่ะ แล้วก็เอานี่เคาน์เตอร์มาตัวหนึ่ง ให้เอาเคาน์เตอร์เป็นตัว เท่ากับศูนย์ อ่ะ โอเค A ตัวที่เคาน์เตอร์ เท่ากับ เท่ากับ j จากนั้น counter บวกบวก เพราะฉะนั้นทุกครั้งมันจะมันจะเข้ามาทำการวน มันจะวนรอบนอกสี่ครั้งปื๊ดสี่ครั้ง พอวนรอบนอกครั้งที่หนึ่งมันก็จะวนรอบในสิบสามครั้งหนึ่งถึงสิบสามฟึบยัดเข้า array ยัดเข้า array ไป อ่าจากนั้นเคาน์เตอร์ก็จะบวกบวกเคาน์เตอร์มันจะเป็นการตัวทำให้อ่า index ของ array กระเถิบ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 ไปเรื่อยๆจากนั้นพอวนออกมาปุ๊บหลุดออกมาก็ i ตัวนี้จะเป็นสองพอ i เป็นสองปั๊บมันก็ทำ i กับ j อีกรอบหนึ่งเอ้ยมันก็ทำ j อีกรอบหนึ่งสิบสามครั้งอ่าโอเคได้ครบเดี๋ยวลองดูนะฮะลอง แสดงผลดู for int aa colon a <laughs> ไม่ลงทุนเลย print f เปอร์เซ็นต์ d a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  อ่ะลองดูนะ ปุ้ง แหมแจ๋วไหม ไม่เอาอย่างนี้ดิมันออกอะไรมาเนี่ยอ๋อโอ้ตายละ ปึ้ง อ่ะดูนะได้ไหมหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามอ่ะใช่หนึ่งสองสิบสามสิบสามสิบสามทั้งหมด สี่ครั้งเอาแล้วอีกสองตัวนั้นมาได้ยังไงแสดงว่าวิ่งเกิน วิ่งเกินแน่เลย คนเราความรู้ท่วมหัวตัวไม่รอดสิบสามคูณสี่ได้เท่าไหร่ครับ ใช่ดิผมคุณไม่ผิดหรอก ใช่ สิบสาม คูณสี่ ห้าสอง และผมวนได้ไม่ถึงห้าสองผมวนเกินเหรอ เคาน์เตอร์เดี๋ยวลองลองลองนับเคาน์เตอร์ดิมีค่าเท่าไหร่ watch เอาก็ได้ เดี๋ยวเอา เอฟ เก้า เอฟ ห้า เดี๋ยวผมลอง debug เดี๋ยวนิดนึงที่เกียจปริ้นค่าออกมา เคาน์เตอร์ อ่ะ มันเป็นไปได้อย่างไร อ๋อตัวแปรเคาน์เตอร์มัน มันตายตรงนี้แล้วเดี๋ยวก่อน เราต้อง เราต้องหยุดมันไว้ก่อน อ๋อ ยังไม่ตาย ยังไม่ตาย ตัวแปรเคาน์เตอร์ยังไม่ตาย ไปเลย วิธีการ debug ง่ายๆ เคาน์เตอร์เท่ากับห้าสิบสอง ถูกแล้ว แสดงว่า อันนี้มันเป็นยังไงดี มันวนเกินเหรอ A A เท่ากับ A อ่าโอเค เราก็ไม่ว่ากัน อ่ะโอเค คราวนี้พอเราอันนี้ได้ปั๊บ เดี๋ยวเราลองมา shuffle ค่าใน ใน ใน ในคิวนี้ดูนะครับ ไม่ใช่ในคิว ใน array นี้ดู array เนี่ย A เป็นห้าสิบสี่ถูกป่ะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวลองมา shuffle ดูฮะ ปึ๊บ นี่ ก๊อปโค้ดมา มันทำเขาทำฟังก์ชันไปเรียบร้อยแล้ว อ่า อันนี้ต้อง include เลยเนี่ย อ่ะ ตัวนี้เหรอ อ่ะ จัดไป มีไหม ไม่มีเหรอ หึ p จุด h s d c s d d โอ้ เดี๋ยว ทำเองก็ได้ทางนั้นอ่ะ เดี๋ยว ไม่ต้องไปนั่งดูเขาหรอก default random generate seed อ่า เพราะถ้าเกิด shuffle มันทำได้เราทำเองก็ได้ เดี๋ยวลองดูดิ เอ่อ เดี๋ยวนะ มันจะกินเวลาวิดีโอไปคลิปนี้ไปไหม random randomly rearrange in uh parameter shuffle random random access อ๋อ มันต้อง มันต้องสร้างตัวนี้ด้วยหรือเปล่า เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวลองดูสิ อ๋อ โอเค เดี๋ยวดูจากตรงนี้ก็ได้ โอเค ทุกท่านครับ ผมว่านะ เราอย่าเสียเวลาเลย เดี๋ยวเรา เรา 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 เราจะทำเรื่องคิวนะครับ มันจะเสียเวลาสักนิดนึงนะ เดี๋ยวเอาไว้ก่อนดีกว่านะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไม่จบเรื่องคิว เราจะมานั่งเขียนโปรแกรมกันซะแล้วนะฮะ โอเค ทุกท่านโทษที เอางี้ ตอนนี้ ตอนนี้เราก็มีข้อมูลอยู่ในนี้เรียบร้อยแล้ว ถูกไหมฮะ แต่คราวนี้ เพราะนั้นเราเบ้เขียนไม่ต้องลง array แล้ว เราลงเอาลงคิวไปเลย Push back j ได้มาเท่าไหร่นะครับ เรา push back ไปเลยนะ counter นี่ลบทิ้งไปนะครับ เพราะฉะนั้นในในคิวเนี่ยเราก็จะมีมีเลขอยู่ข้างในหนึ่งถึงสิบสามทั้งหมดสี่ครั้งวนไปปึ๊บปึ๊บจากนั้นเดี๋ยวคราวนี้นะครับ คราวนั้นคราวนี้ถ้าถ้าสมมุติว่าเราสั่งเราสั่งให้มันเอาข้อมูลออกมา อย่างเช่น เราใช้วิธีในการนี้ cout q ตัวที่ศูนย์อ้าวแจกคนที่หนึ่งเอา q เอา q ตัวที่ศูนย์ไปเขาก็ดึงไปปุ๊บ จากนั้น q dot pop front อ่านึกออกไหมฮะพอ pop front ปุ๊บอ่าโอเคดึงออกไปแล้วจบ จากนั้นอ่ะคนต่อไปมาโอ้ sorry ไม่ใช่อย่างนี้นะ เราจะไม่เอา q ศูนย์นะครับเราจะเอา q อื่นนะ เอา q ศูนย์เพราะ q ศูนย์ก็คือตัวที่อยู่ แรกสุดที่จะออกนะนึกออกไหมฮะแบบนี้เห็นไหมฮะอ่ะคนต่อไปแจกให้คุณแจ็คอ่ะเอาป้ายแล้วก็ pop front ออกไป pop front ก็คือออกแล้ว เพราะฉะนั้นเวลามันออกมันก็จะออกแบบนี้นะหนึ่งออกไปปุ๊บหาย แล้วก็ทุกท่านดูผมไม่ได้เปลี่ยน index ตรงนี้เลย ผมให้แค่ให้ใส่แค่ตัวเป็นให้ให้ index ที่ศูนย์ ศูนย์ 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 เพราะฉะนั้นมันจะได้ทำงานเป็นแบบคิวก็คือว่าตัวคนที่จะได้รับตัวเลข มันก็จะได้รับตัวเลขที่ไล่ไปตามคิวแต่คนเขียนโปรแกรมก็เขียนโปรแกรมแบบคิวก็คือใช้ที่คิวที่ศูนย์เท่านั้น เห็นไหมไม่ต้องเปลี่ยนเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ นี่คือลักษณะของคิวนะฮะก็ต้อง implement แบบนี้นะครับ จะได้เห็นว่า อ๋อ มันมันมันเป็นคิวอย่างนี้นี่เอง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดผมจะทำเป็นเกมที่เกมแจกไพ่เป็นเกมไพ่โป๊กเกอร์อย่างเงี้ยหรือว่าเกมป๊อกเด้ง ผมก็เอาไอตัวเลขอะไพ่อะใส่ไว้ใน ใส่ไว้ในคิวใส่ไปปุ้ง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 ใส่ไป จากนั้นถ้าจะเอาเลขที่อยู่ในคิวมาใช้ ผมก็หยิบคิวที่ศูนย์อย่างเดียว คิวศูนย์อ่ะใครต่อไปจะเอาเลข คิว ศูนย์ออกไป ใครต่อไปจะเอาเลข คิว ศูนย์ออกไป คิว ศูนย์จะเปลี่ยนค่าไปเรื่อยๆ เพราะพอหลังจากอพอเราเอา คิว ศูนย์ไปใช้ปั๊บเราสั่ง pop front ไง พอ pop front ปั๊บมันก็ปุ้งหายไปเลย เหมือนกับโดนดึงไปหรือว่าก็คือเราเอาไปใช้แล้วนั่นเอง cout บรรทัด cout ก็คือการเอาไปใช้แล้วนั่นเองนะครับจากนั้นก็ pop front ออกไปเอาใช้แล้วเหรออ่ะใช้แล้วก็ pop front ทิ้งไปเอาใช้แล้วเสร็จ pop front ทิ้งไปนะครับลักษณะนี้นี่คือเรื่องของ deque นะครับอ่าโอเคอ่าเราก็คงไม่ต้องมาสมมุติว่าติดต่างว่ามันมันมัน shuffle มันสลับสลับลำดับกันเรียบร้อยแล้วนะครับนะเราถึงก็ก็แต่นี่เป็นแค่ตัวอย่างมันก็จะเรียงลำดับกันนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดผมจะป๊อปออกมาทั้งหมดเลยก็ง่ายมากเลย จะแบบจะจะจะเล่นทั้งหมดเลยก็ for int i เท่ากับศูนย์ i น้อยกว่าห้าสิบสองอ้าวแจกหมดสำรับ i บวกบวกก็เป็นอย่างนี้อ่านี่คือแจกแจกหมดอ่าแบบนี้จะได้เห็นชัดๆแต่ดูนะครับ ปึ้งเห็นไหมฮะนี่คือแจกหมดอ่าเห็นไหมเพราะฉะนั้นถ้าตัวเลขมันมันมันสลับกัน เพราะฉะนั้นเราก็จะได้เห็นเลขที่สลับกันถูกแจกออกไปโดยผ่านทางช่อง คิว ศูนย์ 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 นั่นเอง โอเคไหมฮะ พอ get นะ get idea นะครับ นี่คือ deque หรือ deque นะครับ อ่าโอเค อย่าลืม subscribe นะฮะ อย่าลืม subscribe อย่าลืม subscribe กันอย่าลืม subscribe อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ <laughs> โอเคครับผม เดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปครับผม